ครับสวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้พามาเอาปลาข่อนครับ ได้แล้วกบอบตัวนึงครับผม ท้องไข่องลองอยู่
ตายไปแล้วปลาเข็ง นั่นเด้อมันดิ้นอยู่น่ะ
พันท็อปกำลังจัดการแล้วครับ
กูน้อย
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
หลายหลาย โอ้ไปถึงไง ถึงไงเดี๋ยวนี้
นี่เด้ปลาเข็งตัวนึงอยู่ราคาตัวนี้ อืมเอ้ยนั่นแหละ
หลายอยู่ดิ
ไปเอ็นจักโมงมือไปเรียกตั้ง
ยืน ที่ออกย่ำเสาแน่
ไว้ไว้
ตรงมายังบาทนี่ คำส่งอยู่อยากเรียนขี้ตมเด่น
<laughs>
ปลาคอหลายอยู่ดิ
พี่ใหญ่ครับตัวซ้ำคนอยู่กบ <laughs> โอ้ย
ต่อไป
มาเหมือนกันสี่คนครับกับเกเมา
กี่คนหยังห้า
นี่อยู่บ่ยน
นี่เหรอเนาะ
เบื้องที่แหละมันทองอ้วนอ้วนครับพี่น้อง
ผู้ใหญ่มีสามเด็กมีหนึ่ง
เอ้า
เว้ย
ทุ่มแม่ทุ่มแม่
เว้ยเว้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันออก
ห่วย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 
พี่พี่บอกซ่อนบอกซ่อนบอกซ่อน
โอ้ โอ้ย
ห่วยห่วย
อ่าเลย
ซ่อนบอกซ่อนพี่ไปเนาะ
ห่วยห่วยไปแล้วไปแล้ว ฮึฮึ
โอ้ตายใจ
ได้บ่เนาะ
มันอันนี้มันคลองอันนี้
โอ้
ไว้
ปลาข่อนครับพี่น้องพี่น้องปลาข่อน
โอ้ยหลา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 ยเอากระคูมา
เออมันอยู่หกค่ะ
สาเอาบ่ สาเอาสาไปใส่บ่
อ่ะ ฟ้าขึ้นมาทั้งถูก
เดี๋ยวไปคู่ไม่อยู่คู่นึงนะ
ไม่ได้คู่กันน้ำตรงนี้
เออนั่นละ เอาเอานั่น
นี่แหละครับบอลยับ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 อยู่นะครับ ตาปลาข่อนครับพี่น้อง
กองบ่ขาด
พี่น่ะมันอยู่พี่
สาปลาข่อนไปหมกแรงครับ ลงเลยได้บาทนี่ ขี้ต้มแล้ว
บ่แม่นมันหลุดออกเบิดแล้วบ่
เอาปลาข้อน้อยก็หลายอยู่เถอะ
หลายหลาย
ว่ามันสิบ่มีปลาไหม ดอกเด็กดอกเด็กนี่เลย
คอมันอยากสิอยู่ตะฟังดอก
เนี่ยครับ บ่อนดอดเด็ดดอดเด็ดดอดเด็ดนี่ครับผม
ที่ตัวมันเลิกตัว มันก็เลยบ่เป็นตามี
วิ่งมันก็ห่วยแล้วมันก็สิออกทางล่างจ้ะ
หาว่าอะไรวิ่งหัว เงียบเบิดละ
ว้าวตัวนี้หน่อยมาเร็วครับที นี่พี่น้องโตปลา เสียวไปใช้เงียบครับ ใส่เงียบไปใส่เงียบ นี่ครับ โตปลาโตปลา ปลาเข็งหน่อย
มันพอแล้วบ่
เข็งน้อยปลาข้อน้อยครับ ไปเป็นเงีย
ไว้ อีก อีกอีกอีกอย่าเอาลงมาทีละลูก
มีแต่อันหา
นี่ครับ ปลากระเดือดปลากระเดือด
ลึกเท่าไหร่ล่ะ
เหือด สดสาดสดสาดอยู่มันมีอันใบอันนี้หลายจ้ะ
ลูกเรียนลึกเท่าไหร่
หืม อุ้ยเลิกได้หรอ
เนี่ย
ท่วมหัววันนี้นี่
ตรงหัวอย่าง บนขวบเลย
นี่แล้วโอ้โห โอ้ยปลา
ไอ้สามก็เล็กค่ะ
ปลาหน้าหรอคือไหลอะคือหรอ
ตานบุญ ก็บอกแล้ว
ป่าคือเป็นจั่งเป็นปวกเถอะลูก
เนี่ย
เอ้ยไปส่องกระจกมึงเด้อ
มึงเอาพี่น้องนี่โตปลา
ว่าไง
เอาอีก
ปลากระเดือดครับ
ตกมันเลิกโอ้ข้างๆโลด
นี่ครับ
อืมก็หมุนฟัง
เป็นไรบัน เท่าไหร่ โอ้เท่านี้
พอแล้วเจ็บใส่กับครูเลยซุ่มน่ะ อืมไอ้ชั่น
ขิงหน่อยไปขิงหน่อย
หลายเกินละ แต่กูไม่บอกหมด ขอนยื่นยังเสียเลย
เอาเอาเอามาแต่ใส่นอน
นั่นนั่นนั่นเล่นออกแล้วนะ
นี่นี่ครับตัวหนึ่งดินดุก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 นี่ ปลากระเดือดครับปลากระเดือด
ปลาใส่เงียบ
นี่ครับ
นั่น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 ไปเหยียบมันยังไง
มาหมุน มาหมุนอยู่ขากันหรอเอ้ย
มันชอบมาหมุนอยู่ขาตัว
อืม
เพราะว่ามันเข้าไปในฝุ่น คือว่าคือว่าเบิ่งจนร้อยตีนนะ วันนี้อีกบอกคือว่าจับเบิ่ง เพื่อนนี้
โอ้ยก็ย่านเนาะหรอปลามันตัวใหญ่
บาดตรงนี้อยู่ตีนอ่ะ
เอาคู่ไม่พอนะ คู่ดำด้วย คู่ดำไม่พอที่ละ
ไม่เอาวันนี้แต่ขี้ตุ่ม
บ่เอา
ใส่ง่ายเลยแล้ว
ใส่ง่ายครับ บ่เอาอ่ะ
เพราะว่ามันมีขี้ตม
ฮัลโหล
ผลงานผลงานครับพี่น้อง